นำแน่ให้เพิ่นอยู่ดีมีสุขว่าทำบุญทำกุศลนำ
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Boss Bam ค้าขายแบบบ้านๆนะคะ
เด้อคุณลุงให้อยู่ดีมี
วันนี้แม่หน่อยจะพามาเที่ยวงานพระใหญ่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
สุขมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้น อ้าวนี่ล่ะ
วันนี้แม่หน่อยจะพามาอุดหนุนร้านเจ๊น้องยำทะเลเดือดนะคะ
คุณลุงเฮา ได้ ทานมา ร่วม อนุโมทนาเด้อยาน้อง
เรามาดูกันเลยค่ะว่ามีเมนูอะไรกันบ้าง
ยาเอื้อยยาซ้ายเฮาก่อนกลับบ้านก็มาเอาฝ่ายผูกแขน
มีสองขีด
มีแต่เมนูที่น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับมา ครับเอาฝ่ายผูกแขนไปให้ลูกให้หลาน
อันนี้น่าจะเป็นยำสบายนาง
ผูกให้พ่อให้แม่
ยำปูม้า
ให้อยู่ดีมีแห้งครับ
ยำปูม้า
มาร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา
ยำ ไก่ยำเท้าไก่
ยำเล็บมือนาง
เด้อพ่อแม่พี่น้องเฮาเงินทุกบาททุกสตางค์เฮาก็สิได้มา
อุ้ยอันนี้ยำกั้ง
ยำกั้ง
พัฒนา
อุ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ
เอามาปฏิสังขรณ์
ยำกุ้งสด
ยำกุ้งสด
ใน นี่แหละครับ
ยำแซลมอน
พระมงคลมิ่งเมือง
ยำแซลมอนแล้วก็ยำปลาหมึกค่ะ
พระคู่บ้านคู่เมือง ของจังหวัดอำนาจเจริญเฮาเนี่ยนะครับท่าน
60 บาทยำทะเล
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก
น่า60 บาททุกอย่างเลยแม่นบอ
จึง อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องเฮา
60 บาททุกอย่างเลยนะคะ
ได้มีบุญ
เพื่อนๆท่านใด
มีกุศลเด้
สนใจหรือว่าอยู่ในจังหวัดอำนาจเจริญเชิญมาอุดหนุนได้นะคะ
จึงได้ซักส่วนกวนพี่น้อง
ที่งานพระใหญ่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ประชาสัมพันธ์ เด้อก่อนกลับบ้านกลับ
อร่อยสุดค่ะ
เฮือนกะ
ไม่อร่อยสุด
มาเอาฝ่ายผูกแขนครับ
หนูจะกินอะไร เราสั่งนะ
เอาอันนี้ค่ะ
เพื่อว่าจะ
น่าเอายำปูม้าเนี่ยจ้า
เอาไปผูกให้ผู้อยู่บ้าน ให้มีความสุขความเจริญ ให้รุ่งเรื่องร่ำรวยร่ำรวยเนาะ
เอา
<laughs> เอาจังไดกะ
ยำกั้งน้ำเด้อน่ะ
เนาะพ่อแม่พี่น้องเงาเนี่ยเห็นบอกบายบายมามันกับมูมีแดดดิ เศร้ามีแดดโดดดิบุญหลายเนาะไม่มีบุญดิ <laughs>
อือหือ
เอาในงานนี่ก็มีผู้ถามมาอยู่ดอก
น่ากินมากๆเลยนะคะ
มาย่ามกลางคืนนี่
แบมเนื้อกุ้งสดน้ำบัก
ไป บันเทิงนี่ได้จ้างเขา บ่ได้จ้างครับฟรีเนาะย่ายเนาะฟรีเด้ฟรีเด้ ดังนั้นท่านมา ครับเที่ยวงานกะครับ
อะไรแม่
สบายใจบ่ได้จ้าง
อะไร
มีแต่เอาเงินมาร่วมทำบุญนี่นะเนาะ <laughs> เอาครับ
มียำกั้งด้วย ถ้าใครสนใจเชิญมาอุดหนุนได้นะคะที่งาน
ก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆท่าน
พระใหญ่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ฝ่ายคณะ
เอากุ้งสดน้ำอยู่อ่ะลูก
ผู้ที่มาอำนวยความ
เอาปะ
เข้าใจแม่
สะดวก
กินแม่กินปะ
ให้พ่อแม่พี่น้องเฮา
เอากุ้งสดน้ำได้จ้า
บ่ว่าจะเป็นฝ่ายปฐมพยาบาล
เอาไปเดี๋ยวจะกินปูแล้วไม่เอา
เนี่ยตอนนี้ก็มาครับ หงอยเหงาแล้วบ่มีลูกค้า มาขอยาบ่มีเลย เนื่องจากว่าสุขภาพดีเด้ <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> แล้วก็ขอขอบคุณเด้ทาง สถานีตำรวจภูธร เมืองอำนาจเจริญเฮาเนาะ ท่าน พันตำรวจเอก
เอาเบิดเหรอ
สุพล รวมสุขผู้กำกับการนำคณะเจ้าหน้าที่ตำรวจเฮานี่
ขายดีป่ะน่ะ
ทุกฝ่ายเจ้าหน้าที่เฮามาอำนวยความสะดวก
จ้า นี่นะคะแม่หน่อยซื้อไป3อย่าง
มาติดตั้งกล้อง CCTV อยู่ในบริเวณงานเฮานี่ก็ มีอยู่ 18 ตัวไปเด้พี่น้อง เพิ่นก็จะลิงก์หากันใช้ไวไฟอัตโนมัติ ลิงก์เข้ามาหา
จ้า
จอเบิ่งอยู่ในจอพี้เด้ครับ
ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เพื่ออำนวยความสะดวก